ใช้อันนี้เอา อ่ะ ไป
เด็กช่าง
มึงไอสัตว์มา
เอามีดพี่ไหนไปไหนอะ
ทิ้งแล้วที่พื้น
จะโดนมีเด็กช่าง
อะไรอะฟองเจ็ตแพดอะ ไม่มีว่ะไม่มันไม่กัดเว้ยถ้าว่ายมาด้วยกันอะ เออมาละ ใครโดนอะใครอยู่ข้างหลังอะ เอ้าเอ้า ต้องมันเลือกกูอะ
<chuckles> ไปแล้วเด้อ
ไปแล้ว ไอ้บาส ไอ้บาสลายต่อไปต้องเป็นบึ้งไม่ใช่กู น้ำมันตื่นแล้วน้ำมันตื่นแล้ว เอ้าทำไมบาสดิ่งออกไปวะ
เออ
อ๋อน้ำมันตื่นละน้ำมันตื่นละ เอ้า ตื่นกับเฮียแล้ว
ไอ้เหี้ยก็สวยซ้ำสวยซ้อนเลย โอ้ยอย่ามา
อ๋อ
อย่ามา
เอ้าทำไมกูยังว่ายน้ำอยู่
อืม
ไอ้เป็นเผ่าคนป่า
<chuckles> กากา